พี่ตุ๊กบอกว่าแม่ไอซ์เดินทางปลอดภัย คุณนายนี่ต้องจับไว้ เพราะว่าบ้านพี่ปีมีองครักษ์มานำ เดี๋ยวก็แง่งแง่งแง่งเขา
เดินทางไกล จะไปแล้ว แต่ว่าไม่งามหรอก
กอดกอดบ่ได้ดอกชุดงาม แต่ว่าแม่ไอ้กอดหอมแก้มตลอดเลยนะคะ คุณหมอ
<laughs>
เมิดมือค่ะ อุ้มก็ให้เล่นนะ เพื่อกสินอนลง แล้วก็ให้
หยอกหอม
หยอก มากแห้ง
นอนลงนอนลงอุ้มนอนลง
จะไปได้จังไดเบิ่งเสียงเว้าอยู่นี่ ก็สิคิดฮอดจนว่าพุ่นล่ะนี่ เสียงเว้าแจ้วเจ้า
มีคนหยอกเด้ไปใส่ว่ามืออื่นนี่
ผู้ใดน้อสิหยอกน้อแม่ไข่บ่หยอกเด้อ ยันถือขาหลัง
พี่จะอุ้มแล้วหยอกเจ้า
พุ่นทั้งพุ่นก็สิหยอกปลาหญ้าแล้วทั้งพุ่น หาแนวกินแล้ว พี่ปีหาแนวกินแล้วพุ่นทั้งพุ่น เดินทางปลอดภัย มีโชคมีหมานแหละจะมาใหม่
ขอบคุณค่ะ
วันนี้แม่ไอซ์พาสาวอุ้มไปเอารางวัลที่หนึ่งนะคะ
12 ล้านเด้
ถ้าโชคหมานแหละจังสิมาใหม่
เยอะแยะ
สวัสดีค่ะพี่เลน เดินทางปลอดภัยแม่ไอซ์สาวอุ้ม อ้อนจนขึ้นรถ <laughs> เมียนค่ะอ้อนจนว่าขึ้นรถพุ่นละ โอ้ย ตังบ่ได้นอนบ่ยืนเหา
ยังก่อนหาแม่ไอ้ติ ฮะ เอ๊ะ ไปไหน มีจังไดแน่เนาะ นั่นล่ะ คิดฮอดได้เด้อไปแล้วก็ได้
1 ปีนะคะ เร็วมากเลยนะคะ แป๊บเดียวบางหันเพิ่งก็มาปีหนึ่ง ปีที่แล้วนะคะ วันเกิดสาวอุ้ม แม่ไอ้ก็มา1 ปีแป๊บเดียว นั่งลงนั่งลง ย้อนแสงพี่น้อง
พูดไปอยู่ทั้งถูก สิไปยังเข้าไหว
ทางนี้ล่ะจังบ่ย้อนแสง
ทำเสียงรถไถเหรอ
คุณการบอกว่าเดินทางปลอดภัยค่ะ แม่ไอ
ค่ะ
ยังไรทั้งคุณถามกันนี่ยังน้อง นั่นนั่น ท้อง
นั่งลงนั่งลงนั่งลงดอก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 นกดอกนกดอก
ลูกสาวจมให้คุณนาย ลูกสาวบอกคุณนายว่าอย่าดื้ออย่าดื้อเด้อ นกเอี้ยง
นี่นม
สวัสดีนะคะแม่แม่สวัสดีทุกท่านนะคะ
นี่หมาน
บรรยากาศดีดียามมื้อแลงมื้อนี้เป็นสีร่มๆในจักหน่อย มื้อเช้ากับฝนบ่แห้งปานใดดอกค่ะ ตกมาหน่อยนึง
คอนม
สวัสดีค่ะแม่สมเดินทางปลอดภัย
ไหน ไม่มีเลขเลยอุ้ม
รอรถนะคะรถตู้ก็จะมารับถึงที่นะคะ มาหับหอดมองค่ะส่งหอดมองค่ะ สะดวกนะคะอยู่กรุงเทพนี่สะดวก อยู่ชลบุรีก็มาได้นะคะน้องอ้ายก็นั่งรถตู้มาได้หอดมองคือกันค่ะ สะดวกเหมือนกัน แม่แม่อยากมาเที่ยวมาหาน้องๆก็ยินดีนะคะ
มาหาใหม่ด้วยกันเด้อ
อ๋อแม่ค่ายกำแพงแสนเปลี่ยนเป็นวันที่15อย่าง
พี่ไอ้วันที่18มันเป็น 15
อ้า ได้เจออีกแล้ว <laughs> เย้
ถ้าวันที่15เพื่อก็ต้องไปวันที่16ไปถึงที่นู่นก็ประมาณวันที่โอ้เพื่อก็ต้องไปวันที่14ไปถึงพุ่นก็ประมาณที่15 14 15 เพื่อก็ต้องไปก่อนนะ
จ้า
เพื่อต้องไปก่อนล่ะถ้าแม่นมัน
เขาเปลี่ยนไป
แม่รัฐบอกว่าเปลี่ยนวันที่ 15
ได้เจอกันอีกแล้ว อีล่าได้เจอกันอีกแล้ว
แม่ไอยังไม่ได้กลับ ไม่ได้กลับญี่ปุ่นนะคะแต่ว่ากะสิอันนั้นเพื่อที่กลับวันที่18
มาลูกสาว
ใช่บิน18ค่ะ
18มิถุนา
จ้ะ เอ๊
เย
ได้เจออี้กแล้
สมหวังเลยสมหวังเลยนี่
ว
สมหวังเลย
เนอะ
เออ
ไปนอนกับอีล่าที่กรุงเทพดีกว่า
ติดมาด้วย
ขอให้คุณไอซ์เดินทางปลอดภัย
จะเอากระเป๋ามาเก็บทิปเนาะ
เออ
มีโชค
เอากระเป๋ามาเก็บช่วยพ่ออุดเก็บทิป
รางวัลใหญ่ๆ
เออโตใหญ่
เอาก็แกนใหญ่ๆเลยเนาะ
เด้อครับสวัสดีค่ะคุณสุพัฒน์คุณสุพัฒน์บอกว่า
ๆเออ แม่ แม่รัดบอกมาสิ
คุณสุพันธ์บอกว่าให้แม่ไอได้รางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ๆให้มีโชครางวัลใหญ่ๆ
ขอบคุณค่ะ อุ้ยอาจจะมีรถส่วนตัวไปเองเด้นี่
เออ
<laughs> โอ้ยหลุ่นพี่น้องเอ้ยลูกสาวจับ
15แม่นบ่
แมนวันที่ 15เวลา 8:30
งาน เที่ยไปวันที่ 18
หมายความว่าเพิ่นต้องไปก่อนน่ะไปประมาณวันที่14 10
14ใช่ไหม
เออ
13 13หรือ 14
14 กลางคืนก็เจอกันนู่นเลย
เออ
นครปฐมบ่ไกล
นครปฐม
คุณบอกอยู่ว่า ที่อาจจะไปวันที่18นี่จะได้เจอกันเลยนี่
เออ สมหวังจริงๆ
บวงสรว
อืม
งวันที่15เวลา8 โมงเพื่อก็ต้องไปอยู่ถึงพุ่นก็ต้องวันที่14แล้วไง
นั่น 14ถึง
อาจจะไป13ตอนค่ำหรือว่าไงไปถึง
แมนเอ้
ไปถึง
ยจะอยู่ไรวะ
ก็ไม่รู้ สวัสดีค่ะคุณช้าง
เจอกันอีกแล้ว
แล้วเจอกันอีกแล้วก่อนบินเราได้เจอนี่
เอา 15 กค
ฮะ
นึกว่า15มิถุนา
เอาเลื่อนสิ เลื่อนมือสิกรกฎาคม
โกโค เอาไม่กี่วันนี่เดียววันนี้12
กรกฎา กรกฎา
ไอ้กัน
แต่ว่ามิถุนา
ไหนว่ามิถุนาคือว่ากรกฎา
อดเลย
เลื่อนมือกัน
แต่กี่เพิ่นว่า
ว่าแม่นเขาพรรษาติประเทศเขา
มิถุนาได้ล่ะแต่กี่เพิ่นว่ามิถุนา
เออ เลื่อนมือไหม
เอออดเจอ
สวัสดีค่ะคุณสายัน
เลื่อนมือไหมบ่
เอ้า แม่ค่ายก็นึกว่าเดือนมิถุนานะคะอันนี้เดือนกรกฎาคม มิถุนากรกฎาไม่เจอ <laughs> นึกว่าเดือนมิถุนาค่ะ แต่กี่เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเดือนมิถุนาเนาะได้ยิน
เอาแต่ว่าเลื่อนมือเลื่อนมือ
ค่ะเจอกันค่ะคุณสายันเจอกันนะคะที่นครปฐมวันที่
เนาะนึกว่ามิถุนา
ก็บอกกันอยู่วันที่15ไอ้มิถุนาเนี่ย
อดเลยเวลา
หรือไม่เห็นดอกกันนะ
ดูเอาใน YouTube ก็ได้
อ๋อเลื่อนออกไป15วันฐานเสร็จไม่ทันเพิ่นว่า อ๋อนึกว่าเดือนมิถุนา เพราะว่าไม่ใครกับบ่ใครได้อันหูข้อมูลปานใดเนาะ <laughs> 15กรกฎาคม ว่าแต่มิถุนาเนาะค่ะ
เขาขอพรรษา
อ๋ออาจารย์อุ้มจับเลขหรือยังยังนะคะอุ้มยังไม่จับนะคะอุ้ม ยังบ่ทันได้จับหวยหรอกค่ะ รอใกล้มือพุ่นละค่ะ ประมาณวันที่14
แซ่บบ่ แซ่บบ่
<laughs> วันที่14 15พุ่นละพี่น้อง
เบ้ยหนำจวงจัว ไป แซ่บบ่
โอ้เราอยู่ห่างกันแค่30 กิโลจ้า คุณสายันว่า จะมาหา ไปนครปฐมโอ้ยดีใจหมดนึกว่ามิถุนา <laughs> ดีใจหมดเลย
จะไปเป็น บริการให้อุ้มซะหน่อย
โอ้ยแม่สมว่าให้จับก่อนจักสองมือยันหารถบ่ทัน <laughs> จ้าจ้า เดี๋ยวเอาวันที่สะดวกเนาะเดี๋ยวจับให้ มือวันที่เท่าไหร่ล่ะ11ติ เอาจัก13ไป
บ่ครั้งว่ะ12 14 13จะได้เราบอก16
โอ้มันนี่รถคือเลทแท้ รถยังไม่มานะคะปกติ จังมาหาพีแอดกะ6 โมงเนาะ อันนี้มันเลทแล้วนี่ เกินมาแล้ว บรรยากาศดีพี่น้อง แดดลมลมตก ผู้บ่าวก็เริ่มย่างหาผู้สาว ถ้าใดเนาะพี่อรไทยผุนย่างหาเลาะบ่าวติพี่อรไทย <laughs> พี่ลำใหญ่ก็มานะคะ พี่ลำใหญ่ พี่อรไทยกับย่างหาเลาะบ่าวคือกันได้เวลาพุ่นทั้งพุ่นกับย่างหาเลาะสาวพุ่นผู้บ่าวลำใหญ่ <laughs>
มาจะถ่ายแบบครับ
มาจะถ่ายแบบ
ครับได้ไปเล่นน้ำต่อเฮา
โอ้เขาได้เป็นนางแบบเนาะปานนั้นกับบ่เอิ้นอุ้มไปน้ำแน่
งานฉุกเฉินครับ
งานฉุกเฉิน
เอ้า แบบไปเมืองนอกครับถ่ายแบบถามไหมถามไหม เขาจะ
พี่อรไทยมาตรทายแบบเพิ่นมา
ถ่ายแบบเขาเพิ่นมาจากเมืองนอก
สวัสดีค่ะพี่มูด
ไป
แม่ค่ะก็ดีใจเมิดว่าแต่เดือนมิถุนาเนาะค่ะ
โอ้ยว่ายน้ำมาสาวเตยเอาขึ้นน้ำนี้เลยว่ะ
วันนี้จะได้มาเป็นตะยานเนาะไปถึงวันนี้เนาะ
ลำใหญ่ลำใหญ่ เออเตะบอลก็เป็นอีก สวัสดีแม่ๆนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ จังน้อยหลาก็สิได้เป็นนางแบบคือกัน
ไอ้ก็ไปแรกๆงานฉุกเฉินโอ้ยนั่งหนักสีโพดิน ที่เรียกอะไร
ชุดผ้าไหมเพิ่นติ
ทำไมเพิ่นเดี๋ยว เพิ่นไปเรียนเมืองนอกเนี่ย
ถอยก่อนถอยก่อน
ไป
ถอยก่อนถอยก่อน
ถ่ายชีวิตจริงชีวิตจริง
โอ้ยพี่ปีอยากเอาไปพี่ปีกินน้ำแน่นั่น โอ้ยยังล่ะพ่อใหญ่อูดของขาเจ้าของ ขาเหี่ยวโพด
จะได้ไปเตะขาเพิ่น ไปเตะขาพ่อเลย
ของขาเจ้าของ พ่อใหญ่อูดของขาเจ้าของพี่น้องเอ้ย
บอลไม่ใหญ่คุณดอกคุณ
บอลใหญ่มากสิเตะให้มึง ไป โชว์สเต็ปให้เพิ่นมั่งแน่ เตะเปลี่ยนบ่บ่ได้เตะโดนหรอก
โอ้สับขาหลอกก็เป็นทั้งคุณ ยังอีกล่ะทั้งพี่กับสิโชว์โอ้ยคุณวัยรุ่นสิตีกัน หมักบ่าวแล้ว หมักบ่าวเลยเด้อแม่แม่หาอันนั้นเด้อนี่ค่าดองให้ผู้บ่าวเด้อนี่หมักบ่าวแล้ว เอ้ย
อุ้มเอ้ย มักหยอกเลยนี่ อุ้มบุญอุ้มบุญ หลังมันหนาอยู่ดีเนาะ
หนาตึบแล้ว
หนาตึ๊บเลยและยังแผ่นกระดานเลย มันตั้งจริงๆ
โอ้บ่แม่นรถสิมาอันทุ่มหนึ่งพู้นตินี่
เบิ่งอย่าง ฮะ
รถตู้รถตู้
เขาเบิ่งอย่าง
ฮ่าแม่ฮักเฮ็ดงานหนักค่ะเฮ็ดงานหนักช่วงนี้
โอ้เบิ่งอ้าว
ทั้งเรียนทั้งเฮ็ดงานเลยบ่ค่อยมีเวลาเข้ามา
เออเขาเฮ็ดหยังเลย โอ้หมู่บ้านมันติดสวนบ่นี่
ไปนอนยามคืนนอนเย็นเย็นนอนทางนอกเย็น นอนทางนอกแล้วนอนแต่ทางนอกตัวมันเย็นดีนอนยามคืน
อืม
<laughs> ค่าไฟข่อยบ่แพงข่อยแพงค่าน้ำค่าน้ำข่อย400เนาะ
โอ้
ค่าไฟ200ค่าน้ำเปิดหลง
อ้าว อ้าว
<laughs> อ่อนผู้เบาเลย
เอ้ย เอ้ยห้าวเด้ห้าวเด้นี่
มักผู้เบาแห้ง
บ้า เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย มักนี่มักคักแล้ว เอ้ย โอ้กันอย่างดีเลยคือแม่มันคักเนาะโอ
มักเบามัก้แม่ก็มักสิละเห็นตัวผู้บ่ได้ได้
ยเบิ่ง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 ได้เชียร์แม่แห้งแท้
แม่นี่เห็นตัวผู้บ่ได้เฟียอยู่นั่นนะ
เอ้ยเอ้ยเบิ่ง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  เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอามุดเลยอุ้มเอา เอ้ย
เด็กหน่อยมาโฮมกันพูนสองมีโอ้
เอ้ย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 เอา
<laughs> มีเพชรกับอัน
เอ้ยเอา
กาแฟหยอกกันอยู่พุ่นม่วนหลาย
เอ้ยเอ้ยเอา นอนเลยเอ้ยนอนเลยอุ้มเอาเอ
พุ่นแล่นหยอกกันอยู่พุ่น
อเอาครับเออเอา
เอ้ยลูกข่อย้
เอ ยอันนี้ก็มาร์กเออถูไปเอา
เออ
เบิ้ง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 เออ โอ
มักแห้ง้
ย
อ่อนผู้เบานี่อ่อนดีดีได้เพิ่น
เบิ้ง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 งาน โอ้ย โอ้ยพระอุดคือขยันแท้เนาะ
เพอุละมันตัว
ว้ามีหลายเนาะ
ข่อยได้ผัวใหม่ตัวผัวข่อยมัน
บ่แม่นคนเก่า
บ่แม่นคนเก่าได้ผัวใหม่มัน
โอ้ยบ่แม่นคนเก่าเนาะ
เออแดดร้อนๆแล้วก็เฮ็ดคือกัน
โอ
แล้วมั้น
ย
<laughs>
เบิ่ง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 จานไว้ดิ
เบิ่งเฟียผู้เบา
เออ เอาเอา กั้นไว้ได้หนิ กั้นไว้ว่าให้เข้าไกลเลยนะ เออ
อุ้มเปี้ยอยู่ทางฝุ่นทางผีเขารับ
มักแห้งมักแห้ง มักที่ลำใหญ่ละเด้อเท่านี้
มักแห้งแล้ว เอา
เออจ้าๆเลยข่อย โอ้ยอีหล่าโยนนี่หยังมาถึกแม่ โยนใส่ละโอ้ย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 อีหลาน้อย
นั่งนั่นแหละ
เอาสิอยากของฝากกันเลยเอ้า
เด้อขอบคุณหลายเด้อพี่แอดเด้อ
อย่าเบียดกันอย่าเบียดกัน
เคยก็บ่ฮู้
สตอ
กินกับตำบักหุ่ง
กินสตอกินกับตำ มะละกอตำบักหุ่ง ส้มตำ ผักเกษตรไงในบ้านพี่ปีมัดหนึ่ง ผสมมาตะไต่ด้วยนี่
โอ้ ใต้มา โอ้ยยังสิพนันกันยังตัวเว้ย
อยากเนาะคุณนายก็อยากกินสตอคือกัน ขอบคุณ พี่แอดนะคะสำหรับสตอให้พี่ปีมีจังหวัด
โอ้นี่เดี๋ยวเขาจะกินกับปลาแดก
เออกินกับปลาเด็กบงแซ่บ
เจ้าบองเด้อ
มีอยู่ด้วยล่ะปลาเด็กบง
นี่บองอะไรอยู่
มารอส่ง พี่ไอด้วยกันค่ะเดินทางปลอดภัย นะคะ พี่ไอ
เอาพี่
คุณแม่นาตาลี
ขอบคุณค่ะ
ให้พี่ปีให้พี่ปีอันหนึง
เอาเสียม เอาเจ้า
นี่นะคะให้
ขอบคุณครั
ให้พ่อเสมแล้ว
ขอบคุณพี่มากนะครับ
เอาถุงเอาถุงใส่
สโต้
ไปหาถุงมันเลย
ตั้งหมูกินบ่
ก็ให้ไปซิมมึงว่ากินเป็นบ่แต่ว่าอุ้มขาดว่าสิกินเป็นเนาะให้บ้านพี่บัวนึงกันเรื่องนั้นกับของเฮา
อุ้มเคยกินอยู่ติ ขาอุ้ม
บ่ให้กินบ่ให้กินเสีย
บ่เคยกินจักเทียดอก
เคยกินเนาะ
แต่ผักเกษตรก็ยังกินได้เอาลองดูเอาพี่ไอ้ลองดู แต่ผักเกษตรก็ยังกินเนาะ
กินในมันมาเนี่ย
ว่าอะไรล่วงนึกว่าโทรศัพท์
กระเป๋า
ขอบคุณพี่แอดนะคะสำหรับสตอ ตำบักฮุงเอ้า
อุ้ย
อีหลาก็หูกิน
แซ่บเลย
เศร้ายำปวดปวด
แซ่บบ่
คือกระถินเนาะ
แซ่บบ่
เออน่ะรถมาแล้ว
ไปแล้วเด้อ
ไฟรถตู้ ใส่ตัวนั้นนะเออพลังแสงอาทิตย์
ครับ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ว่างตอนไหนมาใหม่
ว่างแล้วปีหนึ่งมาทีเดียว
โอ้ยเจ้าบอลบอล
ถ้าถึงเลขจะมาใหม่อยู่
เลขอะไรมาใหม่โชค
เดินทางปลอดภัยค่ะ ส่งแม่ไอซ์กลับบ้านนะคะ
เอาลูกวิ่งไม่ใช่ตกใจ
ฮะ อาจจะเมน
ตรงช้างก่อน <laughs> จงช้างก่อน ครับผมของน้ำ
ของน้ำทั้งพุ่นละค่ะพุ่นเลี้ยงแถวกันที่พุ่นละ ส่งแม่ไอซ์แล้วนะคะเย็บกล้วยนะคะ
แล้วไม่ไปรับ
อุ้มอยากไปน้ำ เดินทางปลอดภัยสวัสดีค่ะพี่หาไทย จ้า เดี๋ยวเพิ่นเข้าห้องน้ำอยู่คนหนึ่งเพิ่นเข้าห้องน้ำอยู่ หืมอีหยังอีหล่ะอยากไปน้ำ จมละเด็กหน่อยจมแล้วอยากไปน้ำแล้ว
ก็เด้อ บาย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 น้องปี บาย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 ไปนี่ไป
อุ้มบายบายเป็นโมยกเบิ้งบาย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 
ไปนี่ไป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 
อาโบโบโบอาโบโบโบ ท่านบอท่านอยู่ค่ะกำลังขึ้นรถละค่ะ สวัสดีค่ะแม่
ไปซองเนี่ยไปซองเนี่ย
นี่ขึ้นรถแล้ว
ซองไกล
แม่อันบอกว่าทันไหมทันเนี่ยเดินทางปลอดภัยจ้า ท่านอยู่ท่านอยู่ เย็บสิบ่ท่าน แม่อันกำลังมา เพิ่นไปเข้าห้องน้ำอยู่เสร็จแล้ว ว่าเต็มแล้วตัวนี้ คนสุดท้าย เหลือหลายเพิ่นก็ไปข้างหน้า เฮ็ดออก
ๆแล้วที่ขึ้นรถตู้รถ
รถตู้ถึงเลยนะคะ จากกรุงเทพนะคะ นี่ อันไปอยู่กรุงเทพกับอยู่หมองใดเพิ่นส่งฮอดหมองคือกันค่ะ ก็600คะแนนนะคะ บ่แพงค่ะค่ารถตู้ ฮอดหมองเลยค่ะ เอาอย่างมากก็ได้เบิด เดินทางปลอดภัยค่ะ ไปแล้วไปแล้ว ปีหน้าพ้อกันใหม่เด้ออย่าอักห้องทั้งรถตู้ล่ะ คิดฮอดลูกสาว
แต่ว่าปีหนึ่งก็บ่เดินดอกก็บ่ข้าว
แม่นข้าวเดียว